ถ้ามองดูรอบตัวเรานะคะ ปัญหาสุขภาพทุกวันนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามีผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเพิ่มจำนวนขึ้นทุกปีค่ะ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มักจะมีโรคแทรกซ้อนนะคะ เบาหวานเมื่อเกิดขึ้นแล้วนะคะ มักจะก่อปัญหาสุขภาพตามมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคไตวายนะคะ หรือบางคนเป็นแผลเรื้อรังรักษาไม่หายต้องตัดอวัยวะนะคะ มีปัญหาต่อระบบหลอดเลือดแล้วก็หัวใจนะคะ เบาหวานสามารถขึ้นตาและทำให้ตาบอดได้นะคะ ภาวะที่ทำให้เราเป็นโรคเบาหวานเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะคะ เกิดจากอะไรคะ อาหารการกินรอบตัวเรานี่แหละค่ะ พฤติกรรมการกินที่เปลี่ยนแปลงไป คนทานหวานมากขึ้น ติดเครื่องดื่มหวานๆ ทานขนมมากขึ้นนะคะ วันนี้ค่ะ เก๋มีตัวช่วยที่สำคัญเลยค่ะ มาแนะนำนะคะ นั่นก็คือนูติก้าซูรินค่ะ นูติก้าซูรินนะคะ ประกอบไปด้วยสมุนไพร เพื่อการดูแลสุขภาพมากถึง หก ชนิดนะคะ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีงานวิจัยรองรับนะคะ ตัวนูติก้าซูรินเนี่ยถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์โภชนะบำบัดในกลุ่ม Nutraceutical คือเป็นการรวมกันระหว่างสารอาหารและ Pharmaceutical นะคะ ซึ่งมีความเข้มข้นที่จะสามารถดูแลและปกป้องคุณนะคะ ป้องกันไม่ให้คุณเป็นโรคเบาหวาน หรือแม้แต่คนที่มีโรคเบาหวานแล้วก็สามารถรับประทานนูติก้าซูรินเพื่อควบคู่กันเพื่อการดูแลสุขภาพนะคะ สมุนไพรที่เราใส่เข้าไปนะคะ ก็จะมีตัวแรกเลยค่ะ ถือว่าสำคัญมากๆเป็นไฮไลท์เลยนะคะ นั่นก็คือมะระขี้นกค่ะ ตัวมะระขี้นกนะคะ เขามีสารสำคัญเลยก็คือโพลีเปปไทด์ P หรือ P อินซูลินค่ะ ซึ่งเขาทำหน้าที่เปรียบเสมือนฮอร์โมนอินซูลินเลยค่ะ เขาช่วยเก็บน้ำตาลเข้ากระแสเลือดนะคะ และที่สำคัญเขาช่วยลดการสร้างกลูโคสที่ตับค่ะ แล้วยังช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยเอาน้ำตาลที่เราทานเข้าไปมาใช้เป็นพลังงานได้มากขึ้น เราก็จะเหลือน้ำตาลสะสมน้อยลงค่ะ ตัวที่สองค่ะ มะขามป้อมอินเดียค่ะ มะขามป้อมอินเดียเนี่ยเขาช่วยลดน้ำตาลในกระแสเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูร่างกาย และอีกตัวหนึ่งนะคะ เบต้ากลูแคนค่ะ เราใช้เบต้ากลูแคนจากยีสต์ค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่โดดเด่นก็คือ หนึ่งสาม แล้วก็ หนึ่งหก ซึ่งมีงานวิจัยเหมือนกันค่ะว่ามีประโยชน์ต่อร่างกาย นอกจากเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้ว เขายังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ ตัวที่สี่ค่ะก็คือโสมนะคะ ในโสมมีสารจินเซโนไซด์ค่ะ ที่ช่วยควบคุมทั้งระดับคอเลสเตอรอล ช่วยฟื้นฟูสุขภาพ แล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ อีกตัวนะคะ ขมิ้นชันตัวนี้ถือว่าสำคัญเลยค่ะ ขมิ้นชันเขามีสารต้านการอักเสบที่ชื่อว่าเคอร์คูมินนะคะ เขาช่วยลดการอักเสบและช่วยป้องกันภาวะโรคแทรกซ้อนอื่นๆที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นเบาหวานหรือเป็นเบาหวานแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ พริกไทยดำนะ เป็นสมุนไพรที่มีรสชาติเผ็ดร้อนนะคะ แต่เขามีคุณสมบัติในการลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพ และก็มีงานวิจัยรองรับว่ามันสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ฟื้นฟูสุขภาพได้ ลดการอักเสบภายในร่างกายได้ และปกป้องคุณนะคะ จากโรคแทรกซ้อนอื่นๆได้นะคะ นูติก้าซูลินนะคะ ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อเป็นตัวช่วยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงนะคะ ใครที่มีพฤติกรรมชอบกินหวาน ชอบกินน้ำหวาน หรือแม้แต่มีภาวะน้ำหนักตัวเกินนะคะ รวมถึง บุคคลที่เป็นโรคเบาหวานแล้ว คุณสามารถทานนูทริก้าซูรินนะคะ ช่วยทั้งในเรื่องของการปกป้องนะคะ ป้องกันไม่ให้คุณเป็น และควบคู่กับการทานยาเพื่อการรักษานะคะ เพื่อป้องกันภาวะโรคแทรกซ้อนอื่นๆที่จะตามมาด้วย วิธีการรับประทานนะคะ ให้ทาน หนึ่ง เม็ดก่อนอาหารประมาณ สิบห้า นาที อย่าลืมนะคะ ให้นูทริก้าซูรินเป็นตัวช่วยปกป้องคุณให้ห่างไกลจากโรคเบาหวาน สุขภาพที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ